แล้วแล้วอันนี้ค่ะรายการหลวงตาหลวงตาอ่านเนี่ย ตอนนี้ เขาเขากำลังฟังอยู่เจ้าค่ะหลวงตา
เหรอ
เขากำลังฟังอยู่เจ้าค่ะคุณประภัยพรเขาตั้งแต่เมื่อคืนนี้เขาโทรมานะ
เขากำลังฟัง ฟังอะไรบ้าง
ไหมคะ
ฟังอะไรบ้าง
ที่หลวงตาเขียนไปนะหลวงตาอ่านให้เขาฟังเลยนะคะ ของหลวงตาวาจาสิทธิ์
เหรอ
ของหลวงตาวาจาสิทธิ์จะได้หาย
ฟันไม่สามัคคีไม่ต้องยิ้มบ่อย
ฟัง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  ขอทำบุญถวายหลวงตาพระมหาบัว ทองคำน้ำหนักหนึ่งกิโล เช็คเงินสด เก้าหมื่นบาท
ฮะ
ผ้าขาวแปดพับ ขอให้แลพิชัยเจติรยากร หายจากการผ่าตัด แข็งแรงดีในครั้งนี้ด้วย ขอหลวงตาเมตตาด้วยประภัยพร เดีย ตี รยากร เออเอาหายหาย
สาธุ ค่ะหลวงตานี่ค่ะทองคำหนึ่งกิโลนะคะ
เออเอาเข้ามาพ่อเลย
เจ้าค่ะมาพร้อมกันเจ้าค่ะกับเชฟเมื่อกี้กับผ้าขาวแปดพับ
เออ เอา เหรอ
กับผ้าขาวทั้งหมดแปดพับเจ้าค่ะ
เออ เออเออ
เจ้าค่ะตามจำนวน
พอใจพอพอหลวงตาพอใจ
จ้า
รับแล้วต่อหน้าต่อตาอยู่ รับหลักพอคำแล้วหลักหนึ่งกิโล เช็คเงินสดเก้าหมื่นบาท พอขาแปดพับ นี่ใช่ไหม เก้าเก้าหมื่นบาทใช่แล้วนะ
เจ้าค่ะ อันนี้อันนี้ของหนูเองอันนี้เช็คของหนูเจ้าค่ะเช็คอุดรพอดีเมื่อคืนก็โทรศัพท์มาเจ้าค่ะ
อยู่เก้าหมื่น
เจ้าค่ะเงินเก้าหมื่นบาทเจ้าค่ะ
หาของไปไปพรไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะโอนมาเจ้าค่ะธนาคารยังไม่เปิด
เหรอ
อันนี้อันนี้หนูจ่ายให้ไปก่อนเจ้าค่ะกับทองคำ
พูดพูด
หลวงตาเป็นพยาน
เหมือนอย่างหลวงตาขี่โลกแล้วพูดพูดนี่เหมือนหลวงตาขี่โลก
ไม่ใช่ เมื่อเมื่อเมื่อวาน
ไปหาทัวร์ก็ เหรอ
เมื่อวานเย็นเย็นเจ้าค่ะตอนตอนเกือบห้าโมงเย็นเจ้าค่ะ
อะไร
ตอนเมื่อวานตอนเย็นห้าโมงเย็นเจ้าค่ะคุณประภัยพรเขาก็แบบ แบบแฟนเขาผ่าตัดใช่ไหมคะก็คิดถึงหลวงตาก็เลยบอกว่าขอช่วย
อ๋อ
ให้หลวงตา แบบว่าช่วยช่วยให้หายหน่อยเจ้าค่ะ เพราะว่าถวายผ้าขาวแล้วก็เงินเก้าหมื่นแล้วก็ทองกิโลหนึ่ง ทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร
เอาเรื่องของเราเก้าหมื่น
เป็นเช็คของหนูเจ้า แต่เงินเงินมีเงินเจ้าค่ะ
ใช่ ฮะ
จริงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเช้านี้เขาจะโอนมาเจ้าค่ะ
อะไรมานะ
ฮะ
เรียกมาร
เจ้าค่ะ เดี๋ยวโอนมาให้
ให้เวลาสองชั่วโมง
กิโลละสามสิบบาทป่ะ
ไม่ชี้ดอกสองชั่วโมงจากนั้นเราชั่วโมงละห้าหมื่นบาท
โอ้ยสาธุ
โอ้คิดดอก
วันเกิดนะ
คิดดอก
อันนี้ก็วัน
ชั่วโมงละห้าหมื่นบาท
อันนี้วันเกิดเหมือนกัน
อะไร
วันเกิดครับเขาชื่ออิงลิชเอี้ยมาน ร้อยยูโรเขาบอกยูโรหนึ่งสามห้าสิบเก้าบาท
เออ
ร้อยยูโรห้าพันเก้า
เขาส่งบ้านเหรอ
เก้าบาทที่ไหน
วันเกิดครับ
เขาเกิดเขา
ครับ
ไปหน่วยเอง
อ่า ก็ว่าไปโรงพยาบาล โรงพยาบาลหนองแสงหลังวัดนะ แล้วเขาว่า เขามาขออาหารอยู่ตลอด เพราะว่าโอกาสไป ตั้งหน้าไปโรงพยาบาล หนองแสง ไปดูสภาพโรงพยาบาล
เคยมาขอเปล่า นะ
ก็ไม่พูดอะไรมาก
เราเคยมาขอเปล่าว่าเปล่า
หมอโรงพยาบาล
เราไม่ไม่เดือดร้อน
รู้สึกจะกลัวว่า เพราะมองเห็นได้ เหมือนแมวกับหนู เราก็ไม่พูดอะไรเรามองแป๊บรู้ทันที แล้วก็ให้ขนของมาก็บอกก็บอกเลย นายไม่มีธุระอะไรเอาของมาส่งให้ว่า เอาส่งให้เรียบร้อยแล้วกลับแล้วก็ว่าไง ไม่มีธุระอะไรเลยอ่ะเขาตั้งงานเอาของมาส่งให้
ตาขีดนะ ตาขีดนะ
เพราะโรงพยาบาล
ขีดที่ต้องการ
เหล่านี้เขามา
ไม่ขีดที่ต้องการขีดเข้ามา
กดดันเราเสมอเสมอ พวกโน้ตสะอาดแถวนี้ว่าเป็นประจำ
แล้วมัน มาขอเมตตาครับ โรงพยาบาล
โรงพยาบาลอะไร
กุสุมาน
ฮะ
กุสุมานครับสกลนคร
โรงพยาบาลสกลนคร
โรงพยาบาลกุสุมานจังหวัดสกลนคร
อ๋อกุสุมาเรื่องตัวจังหวัด เราตั้งข้อขึ้นทันทีเลยเอาคานอะไรกันอะไรนะ โรงพยาบาลขนาดโรงพยาบาลจังหวัดวิ่งเข้ามาหาเรา
อ่า เก้า
ก็เป็นความจำเป็นบ้างเราคิดอย่างนั้นนะ
สามแสนอ่ะไปร้าน
เพราะว่าโรง พยาบาลสกลนครยังไม่ได้บอกโรงพยาบาลไหนนะ
ไปร้านอะไรเนี่ยอัลตราซาวด์ อัลตราเท่าไหร่
ไปไปกุสุมาก็ธรรมดาไป
อัลตราซาวด์นะ
ถ้าเป็นสกลนครจริงๆในจังหวัดแล้วไหนเขาเลยนะ
ไม่เป็นไรประมาณ
นั่นแหละมันจะซัดกันเลย
ถ้าท่านให้ผมบอกมันก็จัดการไป
คุณจะทุ่มแล้วพวกทุ่มทุ่ม
เป็นไรประมาณเอา
เรา ไม่ได้มีวรรคเดียวตอนเดียวนะมีหลายวรรคหลายตอน ที่ควรช่วยเหลือถ้าไม่มีไม่มีเวลาจะเป็นจริงแล้วไป กวาดกระเป๋าไหนก็ได้มาทุ่มให้เลยเอาเลยเนี่ยอย่างไรเนี่ย เราอยู่เป็นกุศลเป็นอะไรบ้างเนี่ย
ก็ขอมาสามอย่าง
เพราะว่าว่า
นะฮะ
กุสุมาทางไปนครพนม
ก็อย่างที่หนึ่งก็เครื่องเอ็กซเรย์
เอาเอาอ่าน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 มาอ่านเฉพาะจะเป็นเออ
ตรงนี้อ่านแล้วมันก็แม่งกันเอาเอาที่เอาเอาที่
เอาว่ามา ฮะ
เอาที่ขอเลยก็ได้ครับ
เออว่าว่าจะขอ
เนี่ยเครื่องเอ็กซเรย์
เราจะฟังความจำเป็นก่อนนะก่อนขอ
อ๋อ ได้ตามจำเป็นก็บอกว่า เขา
เอาว่าว่า
ขอความ ขอความอนุเคราะห์นะครับ แล้วก็นมัสการพระเดชพระคุณหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ก็บอกเนื่องด้วยโรงพยาบาลกุสุมานอำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนคร เขาก็บอกสถานที่ตั้ง ก็บอกว่าประชาชน ที่มารักษาส่วนใหญ่ อาชีพเกษตรกรรม
เออ
อาชีพเกษตรกรรมก็พวกทำนานี่แหละครับ
เข้าใจ อืม
เป็นโรงพยาบาล ขนาดสามสิบเตียง แล้วได้ยกฐานะมาเป็นโรงพยาบาลหกสิบเตียง
ยกขาเราเป็นอะไร
เป็นโรงพยาบาลหกสิบเตียง
หกสิบเดียว
ครับ
เออ
จากสามสิบเป็นหกสิบ
เขาไม่ยกฐานะเงินขึ้นมาฟ้องกันเหรอ
เออเขาเขายกมาเนี่ยยกมาถึงได้ยกมาขอหลวงตาเนี่ยครับ เนี่ยครับ
เรารู้
เขา
หาความว่าเหรอ
พอยกมาเขาก็ขาดเครื่องมือในการ พยาบาลรักษา
แล้วเขามืออะไรบ้างอ่ะ
จึง ก็หนึ่งเครื่องเอ็กซเรย์เขาประมาณมาประมาณ ราคาประมาณเจ็ดแสนบาท
นี่ก็
อันนี้เครื่องเครื่อง
ขอใจยงเราสัตว์
กระตุ้นหัวใจ
เครื่องกระตุ้นหัวใจ
เฮ้ยมัน ตะขาล้านอะไรเนี่ย ต่อว่าว่า
เครื่องเอ็กซเรย์ประมาณเจ็ดแสนบาทเครื่องกระตุ้นหัวใจสามแสนบาท
เออ
เครื่องเอ็กซเรย์ราคาประมาณเจ็ดแสนบาทเครื่องกระตุ้นหัวใจราคาประมาณสามแสนบาทเครื่องอัลตราซาวด์ราคาประมาณห้าแสนบาท
พ่อ
ขอมาสามรายการ
เป็นหนึ่งล้านห้าแสน
หนึ่งล้านห้าแสนครับ
แต่เราเราว่าทุกได้แต่ว่าเราจะตาย แต่อำนาจความเมตตาแล้วปัดออกกวาดออกเพื่อเพื่อความเมตตาออกอย่างนี้แหละ มาอยู่มาอยู่มาทางนู้นมาทางนี้มา เป็นเงินเท่าไหร่ละ
หนึ่งล้านห้าแสนครับสามรายการ
เอาอ่านไปแล้วก็ดูว่าไว้ฝึก
หนึ่งเครื่องเอ็กซเรย์ครับ
เอ็กซเรย์
หนึ่งหนึ่งเครื่องเจ็ดแสนบาท
เออเอาว่าว่า
สองเครื่องกระตุ้นหัวใจหนึ่งเครื่อง
เรื่องว่า เอ็กซเรย์ต่อไปไหน
เครื่องเอ็กซเรย์เก่า
อ๋อเครื่องเอ็กซเรย์ชำรุดนะครับ เพราะว่าใช้ประมาณสิบกว่าปี
ชำรุดเสียหายใช้การไม่ได้
เออเอาเอาว่าไป
ครับ อันนี้ก็เครื่องกระตุ้นหัวใจหนึ่งเครื่องสามแสนบาท สามอัลตราซาวด์หนึ่งเครื่องห้าแสนบาท
รวมไป
เป็นหนึ่งล้านห้าแสนบาท
เออเอาให้หมดเลยนะ แต่นี่เราดูพี่น้องหลายดูเชื่อยึดติดต่อกับ
หมออ้วนครับเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ไปประสานกับหมออ้วน
การรบ เอออะไรเอาภาษาก็บอกอ้วนนะ
แล้วก็ รู้จักไหมหมออ้วน
เออเอาเศร้าเลย
ชื่ออ้วนนะจะไปดูตัวนะผอมนะ
รายละเอียดที่ยังไม่ว่า
ไปไปถามเลยถามข้างหลัง
ยังไม่มาถึง ที่ไหนโรงพยาบาลสัตว์ขอนแก่นห้าล้านอะไรอีก อยู่ในโรงพยาบาลขอนแก่นมัน สิบล้านกว่า
ไป
มาแล้ว
เราไปข้างหลังก็ได้ถามเจ้าจิ๋ว
ว่าความเมตตาเนี่ย
ถามพระไปเรียกหมออ้วนมา
มันใช่อะไรนะ ให้เรามีเราไม่มีแต่ความเมตตามันล้นโลกจะให้ว่าไง
อยาก
เนี่ยใจล้นใจล้นใจไม่หยุดไม่ถอยเราเรื่องใจ
เก้าปีที่แล้วเคย
ไม่อาจไม่อาจใจตลอดเวลา ก็อย่างนี้แหละเพราะความเมตตา
คือเก้าปีก่อนผม ใช้หมอไป
เขาก็วิ่งเข้ามาดีละวิ่งเข้ามาดีโรงพยาบาลไหนก็วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาก็ได้ไปอย่างนี้แหละ
ฉันหมากพระอรหันต์ฉันหมากไม่ได้ เป็นไง
ได้ไปตามตัดตามส่วน
เก้าปี
แบ่งโน้นแบ่งนี้ไป
ชื่ออะไรจดมาเลย
นะ
เดี๋ยวครับเขาจะกราบเรียนหลวงตา
ไหนไหนไหนว่าไงไหนว่าไง
อ้าวชื่อจดชื่อเลยเอาจดชื่อมา เขาจะกราบเรียนหลวงตาผม ย่อๆไปก่อน
ไหนไหนว่าไง
เนี่ยคนนี้ครับ
ไหนว่าไง
เอาชื่อเอา
ชื่อวิชัยครับ
พี่ว่าไง
เขาชื่อวิชัยนามสกุลไทยรัตนา ธุระไม่มีแต่เมื่อเก้าปีก่อน
ฮะ
เมื่อเก้าปีก่อนเขาบอกเขาเคย เข้าใจผิดเห็นหลวงตาฉันหมากเขาก็เข้าใจว่าพระอรหันต์ไม่ฉันหมาก หลวงตาฉันหมากเขาเลยมากราบขอขมา
ฉันบอกอะไรมีช้างสักตัวจะฟาดสักตัวเลยช้างก็ว่าอะไรบอกเขาเนี่ย ได้ไป พระอรหันต์ไม่ใช่หัวตอรู้ไหม จิตเป็นพระอรหันต์ร่างกายเป็นสภาพเหมือนโลกทั่วๆไปใช้เหมือนโลกทั่วๆไปที่เคยใช้ยังไงใช้ยังไงเข้าใจไหมล่ะ ธาตุขันธ์เป็นสมบูรณ์ใจเป็นวิบูลย์ ใจไม่เอาอะไรใจใจใจของพระอรหันต์ทุกองค์บริสุทธิ์สุดตัวไม่เอาอะไรเลย ส่วนธาตุขันธ์เป็นเหมือนโลกทั่วๆไปเข้าใจไหม เออเขากินอะไรกินก็เขาถ้าเขาพากินช้างก็จะฟาดช้างเลย เออ เข้าใจยังอ่ะ
ครับ
ใจหรือยัง
เออมีช้างกี่ตัวเอาป่ะ
ครับ
มีช้างกี่ตัวว่าจะฟาดหมดสักช้างห้าตัว โอ้โมโห อะไรอะไรพระอรหันต์เป็นหัวตอไปหมด กระดุกกระดิกไปได้พระอรหันต์เป็นนักโทษใหญ่คืออรหันต์ ไอ้พวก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 ฐานนั่นละ มันมาตำหนิพระอรหันต์ฟังที่ได้พวกชั่วพวกฐานพระอรหันต์เป็นอย่างนั้นพระอรหันต์เป็นอย่างนี้ตัวมันเป็นยังไงไม่ดูเข้าใจ เออนี่ตัวนี้เป็นอะไรนี่ แล้วว่าอะไร มาขอเขามา
ครับเขาว่า
โอ้ยเราให้เขามาตลอดโลกสงสารเราไม่เอาอะไรกับใคร อ้าวจริงๆแล้วเราไม่มีอะไรกับใครใครจะมาฆ่ามาแกล้งมาฟันมาอะไรตายด้วยหลวงตาบัวเต็มตัว
จะให้กับมาแล้ว
ไม่มีอะไรกับใคร เขาจะมาฆ่ายกแผ่นดินมาฆ่าเราตายทิ้งก็ เปล่าละเราไม่เคยไปเกาะเกี่ยวกับใครว่าเอากรรมเอาเวรกับใครไม่มี หมดตลอดหมดตลอดทั่วโลกนี้เราหมดตลอดเข้าใจเหรือ ให้อภัยหมดเลยเราไม่เอาอะไรละ ไปพากันเข้าใจใช่ไหม เรียกว่าไม่มีอะไรกับโลกพูดง่ายๆใครจะมาตำหนิติเตียนชมอะไรก็ตามเถอะไม่มีอะไรเหนือธรรมธรรมเลิศเลยกว่านั้นปัดออกหมดไม่ว่าคำสรรเสริญดินทาออกเองออกเองออกเองสรรเสริญแค่ไหนไม่สู้ธรรมเลิศได้ได้ เข้าใจไหมล่ะ สรรเสริญแค่ไหนก็ตามสู้ธรรมเลิศของท่านไม่ได้ละ ท่านผู้สิ้นแล้วเป็นอย่างนั้นไม่เอา ไม่เอาอะไรทางนั้นล่ะ อย่าให้ระวังนะมาไม่เข้าท่าละหลงทิศไปนะ ก็ต้องเน็บไว้ด้วยนะเข้าใจ เรื่องช่วยโลกช่วยไม่มีเหลือแล้วเราไอ้ตะกี้เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่เท่าไหร่
หนึ่งหนึ่งล้านห้าแสนบาท
ที่ไหน
กุสุมาน
เออกุศวา
จังหวัดสกลนคร
เออกุศวาผ่านไปผ่านมาจะไม่เข้า กุศวาโรงพยาบาลนะ
ครับ
ผ่านไปผ่านมาจะไม่เข้า ก็อย่างนั้นนะช่วยไปหมดเลย เมื่อวานไป โรงพยาบาลหนองแสงไม่ได้ช่วยอะไรละ เขาพอบอกให้เราเขาคงรู้กันทั่วโลกอะไรพอบอกให้เรายุบไปหมดเลย ไม่มีใครพูดใครจาเลยเลยมีแต่ความเคารพ ความกลัวความเคารพเราไปพูดอะไรเรา เยอะนั่งอยู่บนรถแล้วก็มาเดี๋ยวเอาของมาให้ให้แล้วบอกเสร็จแล้วก็จะไปแล้วไม่มีธุระอะไรแล้วแล้วว่า เอาของมาให้เฉยๆ เอาขนของเราของเต็มรถไปเลย เทลงแล้วก็ออกทางกบว่าเขาว่าเมื่อวาน ไปพูดอะไรกับเขาดูลักษณะเขา รู้สึกว่ากลัวว่าเคารพว่า เขาคงได้ยินชื่อมาได้แล้วล่ะเห็นบ้านโอ้เสือใหญ่วะเนาะไม่ใช่เสือแบบเออเราเสือแบบธรรมเข้าใจไหมเออ เราไม่พูดอะไรแล้วว่าเอาของโลกให้เราไปเลย มีหมอเข้ามาพวกนั้นรอรอกันอยู่เต็มไปหมด มีหมอเข้ามาหาเราก็ก็มาบอกว่าเอาของมาให้เดี๋ยวไม่มีธุระอะไรแหละวะ เอาของมาให้เฉยแล้วให้แล้วกลับแล้วว่าพอให้แล้ว กลับมาทางผมว่า ว่า ทางน้องแสงเขาก็มาเอาของในโรงโกดังนะ โรงพยาบาลต่างๆแถวนี้มาหมดอะไร แต่ว่าเราได้โอกาสเราเลยไป เท่านั้นแหละเอาของไปลงมาลองแสงกลับเลย ว่า เราช่วยโลกเราช่วยอย่างนั้นแหละพี่น้องหลายดูเอาได้ <coughs> เนี่ยเราขนสมบัติเข้าทองทองคำเข้ากระหลวงเวลานี้เท่าไหร่ ตั้งหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้ากิโล
เออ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 นั่นแหละทองคำอ่ะ
ครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้ากิโลครับ
นั่นแหละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้ากิโลทองคำ เข้าคลังหลวงเข้าคลังหลวง สำหรับดอลลาร์เข้าสิบล้านกว่า นอกนั้นเงินไทยกับดอลลาร์ตามกันไปทั่วโลก ทั่วประเทศไทยช่วยได้อย่างว่า อะไรมามาก็มาหาดอลลาร์เงินไทย ส่วนทองคำเข้าร้อยทั้งร้อยไม่ไม่ไปไหนเลยนะ ทองคำเป็นเข้าบท เราเป็นคนสั่งการเลยเคลื่อนไปได้เราไม่ได้สั่งอะไรแล้ว เคลื่อนไปได้เลย ถ้าเด็ดเด็ดจริงๆหลวงตาเนี่ยไม่เหมือนใครนะขาดสะบั้นไปเลย ถ้าสั่งอะไรแล้วเคลื่อนไปได้บอกนะ หลวงตามาถามอีกนะถามสั่งเรียบร้อยแล้วเข้าใจหรือเข้าใจแล้วเป็นว่าจับกันแล้วดันเข้าใจแล้ว
ผมเฉยๆ
จะต่อมาจะย้อนมาถามอีกนะ
อ๋อ
ถามคราวหลังนี้แหลกเลยนะ
แล้วก็หาดีใจ
ถ้าเราไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้
โอเค
เป็นอย่างนั้นหลวงตาเลย
แล้วเป็นไงท่าน
แล้วไม่ได้อยู่มิแต่ช่วยโลกเขาแล้วล่ะ
อ่าอ่า
มีเท่าไหร่ออกหมดออกหมดอันนี้เงินเราไม่ใช่บีนะเนี่ย มันค่อยมาค่อยมาไหลออกไหลออกมาเท่าไหร่ออกหมดละ เงินสำหรับวัดป่าบ้านตาดไม่เก็บเราบอกอยู่เราไม่เก็บ เงินวัดป่าบ้านตาดไม่มี ออกหมดเลยออกทั่วโลกเราช่วยโลกเราแบมือเราแบกำแบตลอดช่วยโลกจริงๆวิ่งเต้นตลอดเวลา ทุกวันนี้ วิ่งเพื่อโลกเราไม่ได้วิ่งเพื่อเราเราพอทุกอย่างแล้ว เรียกว่าช่วยโลกล้วนๆเดี๋ยวนี้
ตาครับ
ฮะ
คนชื่อรามที่อ้วนๆรูปร่างแขกนะครับ
เออจำได้จำได้แล้ว
ลูกศิษย์ท่านพุทธพจน์
เออ
เขา เขาทำบุญย้อนหลังวันอาสาฬหบูชาที่หลวงตา บอกให้คนไทยมาทำบุญกันนะสองพันบาท
เออ
นะแล้ว
พอใจพอใจลาบหลวงตาได้รับแล้วได้เงินมันลาบลาบ
อ่า ครับ เราได้ยินนะครับฟังวิทยุอยู่เขาฟังวิทยุอยู่
เขาได้ฟังแล้วนะ เออเนี่ยเรารับแล้วนะลาบนะหลวงตารับแล้วเท่าไรพันบาท
สองพันครับ
เออสองพันให้ย้อนหลังใช่ไหม
ย้อนหลัง
เออให้ย้อนหลังนะว่ากันสองพันเลย
สองพันบาทครับ
ฮะ เออสองพันบาทรับแล้วละเออละพอ พูดกับเราเฮ้ย
ท่านพุทธพจน์ออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วครับกราบขอบพระคุณหลวงตามาด้วยครับ
หมดแล้วที่นะ หมดเรื่องอะไรหมดแล้วที่ว่า ลาท่าดีที่ไหนอยู่นะ
นี่ กุสุมานจังหวัดสกลนคร
ได้ติดต่อกับใครบ้าง
หมออ้วน
เออบอกว่า
เดี๋ยวให้หมออ้วนดำเนินการในนามของวัด
กับ ท่านท่านลบ กับท่านลบ
ครับการลบคนเขียนเช็คหลวงตาเซ็น
พอเราสั่งแล้วแล้วนะเราถ้าได้คอยจ่ายตามเราเราคอยเซ็นให้ แล้วเงินมีในบัญชีเท่าไรเซ็นให้เซ็นให้ออกออกออก ส่วนเงินสดก็จ่ายตลอดอยู่ภายในวัด มีเท่าไรเงินสดออกหมด จากนั้นจะมีเงินอยู่ในบัญชีเท่าไรก็ เราเป็นคนเซ็นถอนเซ็นถอนถอนออกมาช่วย ดูว่าเงินบัญชีก็มีอยู่บ้างนะ ในบัญชีมีอยู่ก็ตามกันมาอย่างนี้แหละเพื่อช่วยโลก มีบัญชีก็ไม่ได้เก็บนะบัญชีเพื่อช่วยโลกด้วยกัน ตามกันมาตามหลังกันมาอย่างนี้นะ เอาละแปดโมง เสร็จแล้วละ
พระ ถวายทองคำ หนึ่งสลึงครับ
อ่า
วัดป่าบ้านโพ เนี่ยครับ
ที่ไหน
จังหวัดอะไรทุ่งทุ่งฝนอุดรครับ
ที่ไหน อ๋อ
อำเภอทุ่งฝน
วัดวัดอะไร
อุดรธานี วัดป่า บ้านโพ วัดป่าบ้านโพ
บ้านโพน
นะ โพเฉยๆบ้านโพทุ่งฝนนะอุดร
ตำบล
ตำบล เนี่ยตำบลหนองแสงเหรอ
ละละเดี๋ยวให้พร
แสงเหรอรับพร
อิชิตังปฏิตังตุหังคิปเมวะสมิจโต
ไม่ใช่หนอง
สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปะดะระโสยถาวริโชติ ระโสยถาสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง พุทธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏานติ อายุวันโนสุขังภาลัง เอาละออกเลิกเลิกไปละทีไปละ โอ้เดือนละ ปล่อยบ้านสักทีมันเป็นบ้าไปอ้วนเดี๋ยวไว้ มันจะเอาเรื่องนี้ด้วย เออ
เช็คครับ
หมามันจะได้มันจะตายเลย
ทองคำวันนี้ได้หนึ่งกิโล กับสองบาทหกสิบเก้าสตางค์
ต่อไป
ครับครับ